สุขภาพจิตดีในผู้สูงอายุเกิดจากการให้เวลาดูแล เอาใจใส่จากคนรอบข้าง โดยเฉพาะสมาชิกในบ้านที่อยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เมื่อครอบครัวมีปริมาณความสุขที่มากพอเพียง ผู้สูงอายุก็ย่อมมีสุขภาพจิตแจ่มใส ร่าเริงเช่นกัน ทำทุกวันให้เป็นสุข เสริมสร้างกำลังใจและรอยยิ้มแก่ผู้สูงอายุ สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อสภาพจิตใจ และการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุแทบทั้งสิ้น ผู้สูงอายุเบิกบานใจ สังคมไทยก็อยู่ได้อย่างมีความสุข
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร